ว่าวนำบ่นะ ว่าวนะว่าอาหรืออาว อาว
สบายดีพี่น้องทักทายสบายดีสบายดียามแลงเบิดสุขุสุคนเนาะที่เขามาหับชม
หายคนเขาน้อยอยู่ มันเป็นร้านเอง
ค่ำมากอะใครแน่อยู่พี่น้องเอ้ย บรรยากาศอยู่บ้าน อยู่เทียงหน้าหน่อย บ้านเฮากะใส่เหล็กระแนงทางหน้า แล้วก็ ส่วนกำนั่นก็ใส่แล้วพี่น้อง
ได้
ใส่แล้ว
โอ้ยบานแจก
พอไกลหน่อยก็จนค่ำพี่น้องตอนนี้เป็นเวลา5 โมง 17 นาฬิกา
มันหาชุบไปทงลูก
พอดีน้องหลีดมาพอดีเลยพี่น้อง
จกทงพอได้จกทง
บางน้อยได้จุกทงเลยลูกกินทงทุ่มกับจุกทงเลยลูก
หาจกรถทำเงินน่ะ
หาจกทงบ่มาหาหน่อยนะ
เออดึงปากทงแล้ว
สบายดีพี่น้อง
จะไปดีพี่น้อง
สบายดีตอนแรงๆพี่น้องเอ้ย
เห็นอยู่ในเห็น
สร้างกับเพื่อนเมื่อดอกสองคนเมียเพิ่นกำลังอันสิเชื่อมคันไดพี่น้องมื้ออื่นน่ะสิแล้วหรือมื้อฮื้อพี่น้อง
ดีไหม
จักมื้อสิแล้วซะ
สีมา สีมาสีมามาเพื่อน
สองมื้อบ่
บ่จักแล้วตอนนั้นก็แล้วตอนนั้น
บ่แล้วดอกยังสิมาให้เฮ็ดอันประตูอัด
จำจะเฮ็ดนั่นเนาะหำ
มื้อนี้ก็มีข่าวดีพี่น้อง
พี่น้อง
มีข่าวดีพี่น้องเอ้ย
ข่าวดีเกี่ยวกับ น้องเนยน้องนัชชาน้องหลีเฒ่าแม่น้องธันวา ได้
บ่าวดาว
บ่ดาวบ่ได้
<laughs> เสียใจเดียว
เออได้แต่ลูก
แม่น ฝากมานี่ก็เป็นเงินของลูก
ไม่เป็นไรลูก นะ
บ่เกี่ยวกับพ่อกับแม่
ให้พ่อ ด้วยนะ
เก็บอยู่แล้วไม่ใช่ลูกเก็บพ่อเก็บอยู่แล้ว
พ่อเก็บอยู่แล้ว
พ่อก็ไม่ได้เก็บ เพราะชื่อหมดเลย
ท้องคนกิน
หรือว่าน้องธันวาเก็บเอง
เอาลง
ยามแรงมากก็ยังไข้ในอยู่มันบ่ฮ้อนปานใด
ห่อนอยู่
แบบยังบ่
แม่ดาวเพิ่นฝากเงินมาให้ พี่น้อง นี่เพิ่นก็เคยฝากมาให้สองเทื่อสามเทื่อแล้วล่ะพี่น้อง
สุดตัวนี้ก็ไปใส่ซองมือจะไปแก้นี่เห็นหูบ่แล้วนี่
อาจารย์เป็นนะ
มา อันนั้นลงนั่งลง เรียงกัน อ่ะยี่สิบชิดกันเลยดิ
ไซโยไซโยไซโย
ทำไมมันหันทางนี้
เนาะ
นี่หันหน้าไปทางคุณ
นะ
ยังกินคิวมันคือแดงวะเออน้องหนังดูน้องหนังดู
ดีหน่อย
ยัง
ฮะ บ่นั่งยัน
ให้ก็มานั่งมานั่งมานั่ง
แม่ดาวฝาก อะไร
ได้ดาว ไม่ได้
สบายดีเด้อพี่น้องสบาย
ดาว
สองเสี่ยวเพิ่นนี่ก็
ดีเบิดสุขุสุคน
ปิดไว้ ปิดบ่เฮ็ดหยังเลย
เมื่อไรเฮากับบ่มีสื่อ
อืม
<laughs> กลับก่อนดิ
แม่ดาวเพิ่นฝากเงินมาให้ 2,000 บาทพี่น้องแต่ว่าบ่แม่นของอันเฮาผู้เดียว
มันคือพอดาว
ได้เบิดพี่น้อง 2,000 บาท
ได้เบิดยกเว้นบ่ดาว
อุ้ย
ลูกได้ก็ซ้ำพอได้หั่นแหละ
แล้วบักข้าหน่อยก็ได้ดิ
บางคำได้ก็ดีใจแล
เดี๋ยวว่าใครเก็บ้
ว
แม่น
แม่น้ำ
อืม เพราะว่าบางคำได้ก็
อันนี้ไว้ซื้อขนมให้น้องท่านว่าน้องเนื้อ 1,300 บาท
อ่า
ของมหามของมหามน่ะได้ก็หมู่
ป้าตัวบังหามมันคือละลายแท้
พอบ่ได้ก็บ่เป็นหยังลูกได้ส่ำนี้ก็ดีใจแล้ว
แม่น
อันดูดู
ลูกใหญ่ก็เอาไว้ซื้อขนมให้ลูก
นี่ไง แม่จะเอาไปซื้อทุเรียนนะ
ที่บ้านนั่นอยู่บ่ต้องหาดีให้อยู่ค่ะ
บ่บายดอก
แม่ยืมก่อนบ่
แม่ยืมก่อนเดี๋ยวแม่หาใช้แม่ว่า
เดี๋ยวให้ 2,000 กีบก็พอ
กินก็ได้ เอา
ให้2,000กีบเป็นไง่
อันนี้เถาแม
ทำไม
200
จึงยินว่าทำไมเลย
อันนี้ของน้องลีด
400
เอาเลยจับมาใช้หน่อยคานโลก
ถือไว้ให้
สีลอง
ไปถือไว้ให้ นี่
อันนี้ของ2 4 5 5ใบ อันนี้เป็นของน้องนัชชา โอ้ได้หาใบผู้
ใช้ของเจเนยเลย
ของเจเน่เอาของมาหาใหม่ก่อนบ่มีเงินหน่อย
ของเจเนยเท่าไหร่
ของเจเน่ก็200
ว้ายเจ๊เนยก็ไปซื้อทุเรียนนะแม่
เร็วๆขอบคุณค่ะเร็ว
ขอบคุณเลยละ
ขอบคุณหลายๆเด้
ขอบคุณในไลน์ด้วย
ลาย
อ
จ้า
เด้อ
ขอบคุณในไลน์ด้วยจ้า
เทละคนนะเทละคน
ให้ได้ขึ้นร้อยเท่าพันเท่าเด้อให้อยู่ดีไม่แห้งเป็นโฟมใส่ให้ลูกแต่เต้าเด้อ
สาธ
เสียพันให้ได้หมื่นเสียหมื่นให้ได้แสนเสียแสนให้ได้ล้าน
ุ
400 จ้ะ
เด้อ
เด้อแม่ดาวเด
ให้อยู่ดีไม่แห้งร่ำรว้ยร่ำรวย
อ
ค่ะ
นะน้องฤทธิ์
เป็นกะ เป็นว่า
ขอบคุณหลายๆด้วยจ้าแม่ดาวให้แม่ดาวอยู่ดีมีแรงร่ำรวยร่ำรวยกว่าเก่าจ้า
คือว่าก็พอดาวนั่นนั่น
แม่ดาวแม่ดาว
ขอบคุณในไลน์ด้วยจ้าแม่ดาว
ขอบคุณหลายๆจ้า
จ้าร่ำรวยก็เก่าเด้อการงานเจริญรุ่งเรืองเมื่อหนาเด้อ
ดำด้วยได้ ได้จ้า กิน
ขอบคุณหลายๆเด้
ขอบคุณหลายๆจ้า
อ ฝากเงินมาให้บางคำน้อย
ได้อยู่ดีไม่แห้งร่ำรวยร่ำรวย
พอได้ซื้อ
แพมเพิร์ดเด้อ
หยังครับแพมเพิร์ส
ก็มาหาไว้ซื้อขนมจังหน่อยก็กินเป็นแล้วนี่
กับ
แควก็แคว
แพมเพิร์สซื้อขนม
แค่ปลูกแล้ว
กัดอยู่ตอดๆอยู่
นั่นแหละ
ขอบคุณครับเด้อขอบคุณค่ะคุณยายขอบคุณครับ
อันนี้ได้กว่า อันนี้นะ 100จะ200
ดีใจหลายเนาะฝากมากัน
เดี๋ยวเอาไปซื้อหยัง อาจารย์
อันนี้100บอก
ได้หนึ่ง
100
200ลาย200ลาย
200หน่อยกว่า
สอง
สวยหลาย
ทั้งร้อยไหนเพื่อห้อง
แลกกันบ่ซะ
ตัวจะได้หลายก็แลกกันนี่ตัวน่าซาได้หาใบตัวได้สองใบเอาหาใบเอาสองใบมาแลกหาใบตัวก็ได้เงินหลายนี่
เอาจะได้หลายอ่ะ
เต็มกระเป๋าโลดแหละ
ตัวก็มักแต่หลายตัว
เต็มกระเป๋าเฮาสิเอาไปซื้อหยังอันนี้น่ะ
โอ้ยบ่จักแล้วซื้อมาพี่นะเฮ้ย
เอาบ่จักได้ซื้อก็มาพี่จะสิซื้อ
เฮาสิแตกน้ำเจ้าหั่นเด้เฮาบ่แตกเด้อข่อยเอาไว้
แม่ซื้อก็มาผ่าเข้าก็ได้
เดี๋ยวนี้นะฝาก
บัดเงิน
มาแต่ละเทื่อนะเฮาให้น้องเนยเลยเฮาบ่ได้เก็บเลย
แม่นเพิ่นไปซื้อเพิ่นอยากหยังให้เพิ่นซื้อกิน
เพิ่นใหญ่แล้วเดี๋ยวนี้แต่เก่าน่ะฝากไว้นำเฮา
ซื้อเองเลย
บริหารเอง
ตะกี้นี่
ดราม่าก็หลายหลายเดี๋ยวนี้นะให้ไปเลย
ตะกี้นะ
น้องเนยบริหารจัดการเองมีแต่บอกว่าให้ประหยัดเองให้ซื้อเทื่อละหน่อย
อืม
จงไว้ซื้อมื้อหน้านำมีแต่บอกแค่นี้แหละ
นี่โหไม่ชื่อหมวก
ป้าเขาไปซื้อหมอ
โอ้ไปซื้อหมวกเพิ่นไปเห็นหมวก
เห็นอยู่ได้เลย
อยู่บ้านนาห้อยปัง
อยากไปซื้อหมวกเป็นอะบอกไปบอกมา
อืม
โอ้ย
ขอบคุณ
วันที่ไปบอก
ลาเลยเด้
หลายๆจ้า
อพี่น้อง
ขอบคุณหลายๆ
คนในร้านด้วยจ้า
ร่ำรวยร่ำรวยไป
เอาคนในร้านด้วยจ้า ฮะ
ไป
ค่ำเลยเด้พี่น้องเอ้ยค่ะแม่ก็ได้
เบิ่ง ใส่ทั้งที
เอาแม่ไปเบิ่งสิไปเบิ่งหมอน้ำเรื่องนำแม่ย่าบ่มาหามน่ะ
นี่
ไม่ถามว่ามันเบื่อมันใช่ไหมคะ
ยังไงเรื่องมันเรื่องบุญมาได้มื้อนี้
บ่แม่น บ้านหนังแม่
อันนั้นที่สอง
อันที่สองหมอน้ำเรื่องนะ
บุญบ้าน
คุณเชียวะ
นะบ่
อ๋อ
มันนะบ่
กินน้ำกลับบ้านก่อน
อยากไปบุญนะบ่
น้ำน้อย
น้องลีดบ่ได้เมื่อบ่
หญิง
เมื่อ
ตัวยังวะ
5 นาทีไปบุญบั้งไฟกับแม่
อาหารน้อยๆเนี่ย
นี่หลีจะไปบุญดอกไฟ
อะไรเหยียบ
บุญบั้งไฟอยากบั้งไฟ
อะไรเหยียบจุดได้น่ะ
เอหลีนั่นไปล่องบุญฮะก็เห็นน่ะตอนแรงๆนี่แหละ
เจอน้อยๆใช่ไหม
ไปล่องบุญคุมื้อนี่
ตอนหนึ่งร้อยกว่า 200
เป็นสาวเลยเนาะ
มาเป็นสาวแล้วไปเล่นบุญ
เออร้อย ร้อยหนึ่งน้อยกว่า 200
เมื่อวานเขาไปเบิ่งบั้งไฟเขาเห็นบั้งไฟน้อยๆนะ
เนาะ
ไม่ค่อยงานเขาก็บ่เบิ่งดอก
ใครคิดว่า 200อันนี้ก็ 100
บั้งไฟน้อย
อืม
ไม่ค่อยคิดว่า
น่าขอบคุณหลายๆ
200
โอ้โหไฟไปทางเลย
เด้ อ อ่ะป้ามาหามไปเลาะเหรียญป้าเอาไปเก็บไว้บัดนี้น้องเนยแพงไว้ซื้อหมวกกับแพงไว้
เอ๊ะ
เมื่อบ่มึงก็ได้นี่
น้องหลีกับเมื่อเดี๋ยวถา
จะโทรถึงอ้าวจะ
ไอ้แคทก็สิเมื่อปลาแล้ว
เดี๋ยวเขาได้ใบเดียวว่า
สิเมื่อคือการทำแหละญาติไม่ใหญ่ยาก
นี่แต่หูมือเมื่อบัดเนี่ย
เหลือแต่บางหำ
โต้ยังไง
เฮ้เมื่อปลาเลยแนม
อ่านบายบา ย ไปเมื่อละเด้อ
ไอ้เด้อเด้อ
เมื่อห้าวไก่น้อย บ่มาแล้วแหลนปบลูกข่อย
<laughs> พูดไม่ยากเมื่อแล้วบ๊ายบายบ๊ายบาย
พากันแหลนปบมันดีเลย
บ๊ายบาย
มันแหลนน้ำดีๆได้หักแหลนปบมันจะน้อยละเมื่อจะน้อยละมาอยู่อ่ะ
อ่า พูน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 
ไปไปไป
พูนไม่ใหญ่เมื่อแล้วพูนไม่ใหญ่เมื่อปลาแล้วพูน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 
อยากเข้ามาอยู่
โอ้ย
คำจะไปซื้อถั่วเรียนแม่บางคำจะไปซื้อถั่วเรียน
บ๊ายบายนางดิด
บ๊ายบาย
บ๊ายบายปาลุง
สวัสดีป้าลุงบ๊ายบายจ้า
ไป จ้าไป กลับบ้านแล้วพี่หลิดกลับบ้านป้าแล้ว ไป เอามาอาทิตย์หน้าแล้วก้นหวานไผ่มาให้หน่อยเด้อบอกแม่ใหญ่ก้นหวานไผ่ให้หน่อย
บ๊ายบายนะ
แม่นำข้อหวานไผ่แน
เอห่ลีมาหาน้อยเดียวนะครับ
หายเร็วหายเอาหลีดเร็ว
เอหลีนะบ่มา บ่มาแต่เช้าเอหลีนะวันเสาร์ก็บ่เห็น
กลิ่นมันคือ
<laughs> เอาหลีดไปเลาะ
กลิ่นมันคือเฮ้ย
จ้าบ๊ายบายจ้าบาย เลื่อนเลื่อน ห้ามเบิ่งเป็ดเบิ่งไก่บ่ลูกบ่ เบิ่งเป็ดเบิ่งไก่ จะสากแบตอยู่บ่โทรศัพท์จ้ะน่ะ
ยังบ่ได้สาก
เด้อไปสากแบตให้พ่อเหี่ยวนี่ก็เนยเอ้ย
สากแบตทางไหนไว้เด้อ
พอได้ป้าไว้ใส่
โอ้ในเตียงนะคือว่า
ส่งเสื้อผ้ากระตายอยู่เที่ยงคนทางนี้นะคนเที่ยวหลายพี่น้อง คันเล็กเลือกก็สิให้อัน
บ่เหลือสิได้ซื้อเพิ่มนะโอ้ยแดดส่องแดดส่อง
เออ เด็ดสองหำ
พอก็ย่างบ่จักได้แล้ว
กินเป็ดกินไก่กับพิษเข่าบ่ดีพุ่นน่ะ
ประดงข้อเกิดแล้ว
ประดงข้อประดงเข่า ก็ดีใจนำเนาะ นำทุกๆคนได้รับข่าวดีนำเด็กๆนั่นแหละ ทางน้องลีดครอบครัว ขอบคุณหลายๆเด้อแม่เด้อ
ขอบคุณหลายๆที่ส่งเงินมาให้บางคำน้อย
แม่น ให้มาหำ
ได้ซื้อนั่นซื้อนี่แพมเพิ
มาหำก็ไว้ซื้อหยังลูกซื้อข้าวบ่
ร์ส ชื่อแพ้เก่าชื่อข่าวน้ำนะทำสิกินข่าวแล้วทำมีข่าวแล้ว
แม่น
ไม่ไหวแล้วเอามาเลย
ฝากมาให้2,000 บาทก็ฝากมาหลายมื้อแหละ แม่น3 มื้อ4 มื้อนั่นล่ะเพราะว่าแม่น้ำก็เพิ่ง
ไปจากแบตให้แล้ว
พอดาวเพิ่นเข้าไปในเมืองก็เลยเอา
ตากแล้วแบตนะ
เงิน โอเค
โอเค
เก่งมาก
6%
ไปลูกปะคือไปอาบน้ำไปลูกปะ
ตึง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 
มันร้อนค่ะ5 โมงยังอาบให้ได้พี่น้องเฮานะเอาดีได้
ไปเหือออกคือเก่า
อาบก็เหือออกถ้ามันช่วงยามหนาวก็ห่วยอาบแต่3-4 โมงพู้นแหละ แต่บางนี้ก็อาบค่ำก็บ่เป็นหยังดอกเพราะว่ามันห้ำก็ใหญ่แน่เลย เนยได้เงินมาสิไปซื้อหยัง ซื้อหมวก หมวกยังใส่บ่หมดอยู่นะหมวกแดงๆนี่ก็มีเดี๋ยวบ่ได้จะไปซื้ออาทิตย์หน้าซะก่อน จะได้หมวกอีกเลย <laughs> พาเพิ่นไปเบิ่งมื้อนี้อาบน้ำให้ลูกกันเด้อพี่น้องขอบคุณทุกๆกำลังใจเด้อ พบกันคลิปหน้า